สอุปาทิเสสนิพพาน พระอรหันต์ยังมีขันธ์ห้าอยู่อนุปาทิเส เท่ากับปรินิพพานแล้วหรือไม่ไม่ใช่เป็น พระอรหันต์ในธรรมวินัยนี้ทั้งคู่พวกหนึ่งเนี่ย พระองค์บอกว่าเพราะอินทรีย์ห้าของเธอยังตั้งอยู่และเป็นอินทรีย์ที่ยังไม่ถูกกำจัด เธอย่อมเสวยอารมณ์อันเป็นสุขบ้างทุกข์บ้างแต่เพราะความสิ้นไปแห่งราคะโทสะโมหะของเธออันใดอันนั้นเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานธาตุ พระอรหันต์กลุ่มนี้ยังจิตยังกระทบสุขและทุกข์อยู่ทีนี้กระทบสุขและทุกข์เพราะอะไรถ้าอธิบายก็อธิบายด้วยสายปฏิจจะเพราะสายปฏิจจะเนี่ยดับขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งก็ได้เข้าสู่วิมุตติได้หมดนั่นแสดงว่าพระอรหันต์กลุ่มนี้เดินมรรควิธีที่ปล่อยจิตให้ไหลลงมาผ่านเวทนา แล้วถึงค่อยมาปล่อยเช่นอาจจะมาปล่อยตอนตัณหาความอยากหรืออุปทานความยึดหรือตรงภพอย่างนี้ ทำให้ท่านผ่านอาการสุขและทุกข์แต่เมื่อสิ้นอาสวะแล้วก็ไม่มีผลอะไร นี่เป็นพวกสอุปาทิเสแต่อนุปาทิเสเนี่ยพระองค์บอกว่าเวทนาทั้งหลายอันเธอไม่เพลิดเพลินแล้วเนี่ยย่อมเป็นของดับเย็นในอัตภาพและเราก็ต้องอ่านตัวบทพยัญชนะก่อนหน้านี้ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ทั้งสิ้น ซึ่งเป็นพระอรหันต์สิ้นอาสวะแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้วนะ ไม่ได้บอกว่าเป็นพระอรหันต์ที่ตายแล้ว